หนาวหลาย หนาวหลาย บ้านเพื่อนบ้านพ่อแม่พี่น้องหนาวคือบ้านยายวิไลมักม่วนบ่ ยายวิไลมักม่วนหนาวหลาย หนาวแฮง ซอกหาแนวกินแก้หนาวก่อน ข้าวฮาง หม่าข้าวฮาง หม่าข้าวฮาง สินึ่งกินแก้หนาวก่อน เพื่อนๆ ข้าวฮางเฮ็ดไว้ตั้งแต่โดนๆ พู้นแหละ ตากแห้งๆ ไว้ ตำแล้วตากแห้งๆ ไว้ก็บ่เป็นหยัง เอาไว้โดนส่ำใดก็ได้ ไว้ 4-5 เดือนพู้นก็ได้เด้ แล้วเราก็สิมาหม่า หม่าแล้ว ประมาณ 20 นาที 20 นาทีแล้วมันในมันพอนึ่งแล้วก็ซาวมานึ่ง นึ่งก็สิประมาณ 20 นาทีคือกัน แล้วเราก็สิมาซิก มาซิกมาปิ้น ซิกๆ ปิ้นๆ แบบนี้แหละเพื่อนๆ หน้าตามันก็สิเป็นจั่งนี้ ข้าวฮางมันบ่ขาวเด้ มันเหลือง เป็นสีเหลืองอ่อน สีเหลือง เหลืองน้ำตาลหน่อยหนึ่ง แล้วแล้วก็สิเอามาส่วยมาหวีแล้วเด้ สิมากินแก้หนาวก่อนเด้อเพื่อนๆ ส่ายไปส่ายมาแล้วก็ ส่ายไปส่ายมา ส่ายมาส่ายไป แล้วก็สิซาวใส่ปาก จับใส่ปากพร้อมเด้ กินแก้หนาว กินข้าวฮ้อนๆ นี่แหละ หนาวหนาว ลุกแต่ดึกแต่เช้าก็บ่ได้แหละ หอมหอม เพื่อนๆ ว่าแล้วก็สิกินก่อน ซาวใส่ปากนำ หอมกุ้มหอมกัวเด้ ข้าวฮางนี่นะ หอมหอม แต่ว่ามันบ่ขาวดีเพื่อนๆ มันจะบ่ขาวคือข้าวที่ว่าแห้งแล้ว ส่ายๆ พอแล้ว พอให้ออก อายมันออก บ่ให้มันชื้น บ่ให้มันเปียกปานใด แล้วก็ซาวใส่แอบใส่กล่องแหละ กล่องข้าวนี่ก็กล่องเก่านี่แหละ แอบข้าวก็แอบเก่านี่แหละ งามงามแต่ขาดแล้ว <laughs> งามงามแต่ขาดแล้ว ว่าแล้วก็ปั่นๆ แล้วก็สิเอาเกลือมาโหย มาเด้อ กินข้าวฮางโหยเกลือ กินข้าวฮางโหยเกลือนำยายวิไลมักม่วนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ผู้ใดบ่เคยกินมากินนำยายวิไลมักม่วนเด้อ แซ่บแซ่บ มันมัน เป็นรสหวานหน่อยหนึ่ง รสหวานหน่อยหนึ่ง แล้วก็เป็นมันๆ หอมๆ แหละพี่น้อง แซ่บแซ่บ กินแก้หนาวเด้อ